รองเท้าบูทแบบเอสูงไหม ไปค่ะ
Ja liukkaita kiviä.
ลื่นนะคุณตาบอก
เจอเห็ดค่ะเจอเห็ด เห็ดเหลืองเป็นดอนเลยนู่น
เพราะว่าเวลาเราเดินมาเดี๋ยวมันจะเดินคนละทาง
ขาเท่าแขนเลยขากลับค่อยเอาเด้อจ้ะเด้อดูไว้ก่อน
น้ำ งามงามพี่น้อง
อันนี้เด้อค่ะเด้อเห็ดโคนเห็ดปวกอันนี้กินได้เด้อค่ะเด้อ มัน แต่ก็ไม่หลงแล้วค่ะ มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อว่าจะได้ผลไม้ไหม เดี๋ยวไปเจอกันตอนตักค่ะ
เจอเห็ดค่ะเจอเห็ด
เห็ดเหลืองเป็นดอนเลยนู่นอีกดอนนึง นู่นค่ะ เอาดอนนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวคุณตาจะจะดุ เพราะว่าเวลาเราเดินมาเดี๋ยวมันจะเดินคนละทาง น้ำท่วมเห็ดน้ำท่วมเห็ด ฝนชุบเกินพี่น้องเอ้ย ดูน้ำท่วมเห็ดยายสนหมดเลย ฝนชุบจน โอ้โหดอกใหญ่มาก เดี๋ยวไปเอาตรงโน้นอีก ตรงนี้ดอกเล็กๆอยู่ เดี๋ยวไปเอาตรงโน้นอีก เคยเอาทุกปีค่ะตรงนี้เดินมามันก็เจอ อยู่ในหนองลึกนู่นก็มีอีกดงนึงจ้ะ แต่ขอเวลาเอาเงินก่อนเด้อตอนนี้พี่น้องเอ้ย เดินเจอเห็ดก็เก็บเห็ดไปด้วย แต่ในดงเห็ดจริงๆยังไม่ได้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆขางามๆจ้ะ ได้หลายดอกอยู่รอป่าแห้งไม่ได้ตังค์ดอกปีนี้
Sitten vettä paljon. Onko sulla pitkä vartisi kengät?
โอ้น คุณตาถามว่าเธอใส่รองเท้าบูท มา รองเท้าบูทแบบเอสูงไหม ไปค่ะ
Ja liukkaita kiviä.
ลื่นนะคุณตาบอก โอ้โห โอ้โอ้โอ้คุณตา ระวังเด้อ เห็ดก็ขึ้นแล้วค่ะอันนี้เห็ดค่ะ เห็ดขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ถ้าต้มเป็นถังๆโอ้อันนี้อร่อยด้วยค่ะเด้อแต่ว่ามันเป็นหืน ห้ากิโลขึ้นแล้วดอกใหญ่มากขาเท่าแขนเลยขากลับค่อยเอาด้วยจ้ะเด้อ ดูไว้ก่อนอันนี้มันอยู่ทางเดินออกมา โอ้โหดอกใหญ่มาก วิ่งตามคุณตาก่อนเด้อเดี๋ยวโดนดุ ต้องเดินไปนู่นเป็นกิโลพี่น้อง เพราะว่าแถวรถแถวใกล้ๆเนี่ย รถจอดวันละ สี่ห้าคันทุกวันไม่พอกันเก็บ มี ป่าเขาไม่รู้ว่ากี่ป่ากี่เขาไม่มีลูกเลยปีนี้พี่น้องจ๊ะ มีอยู่หนองเดียวนี่แย่งกันเก็บ มือขยอุ้ย มือขยาวสาวได้สาวเอา อุ้ย วิ่งตามคุณตาจะไม่ทัน ทางในป่ามันไขว้กันแล้วก็จะหลง แต่ก็ไม่หลงแล้วค่ะ มาลุ้นกันเด้อค่ะเด้อว่าจะมาป่าลึกเป็นกิโลเลยพี่น้องเอ้ยวิ่งตามคุณตาไม่ทันไปทางไหนไม่รู้นี่
จะได้ผลไม้ไหม
ยายสนไปซ้ายแกไปขวา เดี๋ยวไปตั้งกล้องตรงนู้นแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเก็บด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ รีบร้อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวฝนจะเทก่อน จะประมาณนี้ค่ะเอาให้พี่น้องดูก่อนว่ามีลูกไหม นี่เด้อค่ะเดี๋ยวไปตั้งกล้องตรงนู้นเก็บ สู้กันค่ะ กลัวเหยียบเบอร์รี่ เพราะว่ามา เที่ยวที่แล้วมันเป็น อ้วนติด อันนี้เรากลับมาเอาเด้อ สี่วันให้หลังจ้ะ ไม่มีข้วนติดแล้วค่ะมันสุกเต็มที่ ยายสนกับคุณตาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สองตายายด้วยค่ะ เดี๋ยวเบอร์รี่ก็ผ่านเราก็ได้ลุยป่าเห็ด เก็บเห็ดกันแล้วค่ะ ยายภาวนาอย่างเดียว เมื่อปีที่แล้วฝนดีแบบนี้เลยจ้ะ กลางเดือนสิงหา เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจะขึ้นเยอะบ้านยายสนด้วยจ้ะกำหนดของเขา แต่เมื่อปีที่แล้วพอถึง ช่วงนี้ละจ้ะ ฝนตกดีมาก พอสักพักหนึ่งแล้ง เห็ดผึ้ง ไม่ขึ้น พอเห็ดผึ้งพอฝนตกเห็ดผึ้งกำลังจะขึ้น <laughs> แม่ขนิ้งลง อุ้ยทั้งหนาวทั้งร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสวยอยู่จ้ะ ตักจนเหนื่อยกว่าจะติดกระบอกมาให้เราเท วันนี้อากาศอุณหภูมิบวกอยู่สิบห้าองศาจ้ะ ได้อยู่จ้ะ สู้กันต่อไปชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ รีบหน่อยเด้อถ้าได้น้อยกว่าคุณตาคุณตาจะดุจ้ะ งามงามพี่น้อง เบอร์รี่สวยมากเลย ถึงลูกไม่ใหญ่แต่ เขาก็เป็นเบอร์รี่ค่ะ เลือกไม่ได้แล้วจ้ะ ป่าฝั่งนู้นนะลูกใหญ่คุณตาไม่ให้ไป คนมันเยอะ ตั้งแต่สี่วันที่แล้วแกว่ามันจะเหลือไว้ให้เราไหม ไม่ต้องเสี่ยงไปแกว่างี้ เมื่อวานเฮสนไม่อยู่บ้าน ไม่ได้มากับคุณตาคุณตามาคนเดียวอยู่นี่ คุณตาก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนี้มีหมากไม้ แต่ลูกเล็กมากก็เอาเอาไปตะแกรงพวกนี้ตะแกรงยายสนอะ ที่ร่อนมันห่างจ้ะ มันก็ร่วงทิ้งหมด ที่ขยึกอยู่ในแข่งก็อากาศด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวฝนจะเทจ้ะ เอายุง ยังไม่ได้ตั๋วเครื่องบินพอใบเลยพี่น้องเอ้ย จะได้กันไหมนี่ลุ้นกันเด้อ ตรงนี้มีแต่ลูกเล็กเก็บไปก็ไปร่อนทิ้ง หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไหนก็หา เป็นกำลังใจให้กัน และกันนะพี่น้องเนาะ เกือบเต็มป๋องแล้วเนี่ย ที่ตักนี่เห็นมันไม่มีควันแล้วก็ไม่เน่าเด้อ อ่ะอันไหนรอดตะข่ายก็ อยู่ให้เรา ได้ขายเลยเอ้า อุ้ยก้อนนี้ดกๆพี่น้อง ดับเมี่ยงเลยก้อนเล็กๆยายจะยืดไม่ได้นานนะจ๊ะ ปวดต้องน่องพับเนี่ย โอ้โห
ห่วงถุงเทสกับห่วง
โอ้ ทางไหนอีกนี่ เจอเห็ดโคนเห็ดปวกที่ยายสนชอบ อันนี้ละค่ะอร่อยสุดๆ อันนี้นะคะเด้อเห็ดโคนเห็ดปวก อันนี้กินได้เด้อค่ะเด้อ มันจะมีคู่แฝดดูให้ดีด้วย ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันโดนฝนมันช้ำเฉยๆค่ะ ถ้าอันที่กินไม่ได้มันจะสีน้ำตาลเข้มกว่านี้นะคะ อันนี้แหละค่ะเห็ดโคนเห็ดปวกอร่อยสุดๆยายสนชอบมาก อันนี้
คุณตาเรียกมาว่า
ฝั่งตรงนี้แกเก็บแล้วเมื่อวาน มาเล็มเอาตรงที่แกไม่เห็นก่อนแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ แกมาเก็บแล้วเมื่อวานแต่ก็หลงเหลือพอให้เก็บอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันที่คุณตาค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปเจอกันกับคุณตาค่ะคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮ้ยไปไกลกินเลย Thank you so much.